สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเด้อ บ่ว่าทางต่างประเทศและในประเทศเนาะ พบพ้อกับช่องชะนีป่า มื้อนี้บรรยากาศยามเช้าท่านผู้ชม ตอนนี้ตื่นมาแล้ว ประมาณตี 5 นี่แหละตอนนี้เนาะ กำลังแบบอาบน้ำอาบในเตรียมตัวสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วท่านผู้ชม ตื่นเบิดสามสาวเลย กำลังสิไปลุยงานต่อเนาะ สามสาวก็ตื่นพร้อมกันเลยท่านผู้ชม ตื่นแต่เช้าๆ โทรศัพท์แม่น้องอันอาเนยกะใช้การใช้งานได้แล้วเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นก็ได้ถ่ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลับมาหาแม่ใหญ่เจิดกะได้กำลังใจมาบักหลายท่านผู้ชมเอ้ย หอบมาจนสิบ่ไหวเนาะ ได้กำลังใจจากเพิ่น แม่ใหญ่เจิด พ่อใหญ่จอย เพิ่นก็เลี้ยงหมูอยู่บ้านเฮาพุ่นแหละท่านผู้ชม วันนี้กำลังสิไปเฮ็ดงาน หากะอาบน้ำแล้ว พู้นแหละ พ้อกันกะยามมื้อแลงพู้นแหละกับน้องกับนุ่งก็ได้ เบิดมื้อก็คือสิบ่ได้พ้อ ว่าต่างคนต่างเฮ็ดงานเนาะ เบิ่งเหรียญบาทตัวเองก่อน เผื่อว่าจะกินกาแฟเซเว่นท่านผู้ชม ชะนีน่ะเดี๋ยวนี้ติดกาแฟ ขอให้ได้กินกาแฟก็มีแฮง ไปแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวมันสวยเนาะ ออกจากห้องมายามมื้อเช้าท่านผู้ชม เช้า ตอนนี้ก็ใกล้สิ 6 โมงแล้วแหละเนาะ แต่ว่าบรรยากาศมันยังมืดๆ อยู่ท่านผู้ชม มีแต่มดเหาะ มีแต่อันนกฮ้องจิกจักจิกจักจิกจักอยู่ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าคนเฮ็ดงานกลางคืนเนาะ แถวๆ ตลาดนั่นแหละ เขาเจ้าขายสิ่งขายของท่านผู้ชม ขี่รถสวนกันส่งของอยู่วันๆ วันๆ จักรยานคู่ใจ บรรยากาศยามสวยๆ จักหน่อยเนาะท่านผู้ชม ชมวิวยามเช้าท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้สนีก็ติดกาแฟแล้วท่านผู้ชม อันนี้เข้าไปซื้อกาแฟในเซเว่น 16 บาท คันบ่กินเนี่ยมันเมื่อย อันมือตีนบ่มีแฮง ตะกี้เคยเว้าแต่พ่อใหญ่จ้อย โอ้ พ่อใหญ่จ้อยกินเฮ็ดหยังเด้กาแฟน่ะ มันบ่ดีต่อสุขภาพ เดี๋ยวนี้ตัวเองกินแล้ว ติดแล้วท่านผู้ชม ติดกาแฟ มื้อหนึ่งก็ต้องได้จิบเล็กๆ น้อยๆ เนาะ คันบ่จิบบ่หยังแล้วก็มือสั่น มือบ่มีแฮง อ่อนแฮง ตอนนี้เฮาก็มาเฮ็ดงานเนาะ งาน ตอนนี้เฮาก็จัดร้านแล้วเป็นที่เรียบร้อย ในเมืองรถก็สิแล่นชนเส้นชนเส้นกันเนาะ แต่ว่าบ่อนเก่าแต่เนาะ แต่ว่าเฮาก็รีวิวให้เบิ่งว่าเวลาใดอิหยังแบบใดเนาะ ว่าแต่เฮาว่างเฮาก็รีวิวให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมนำกัน อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมฝากให้กำลังใจสนีป้าแหน่เด้อ กลับมาสู่ชีวิตอีกคือเก่า หลังจากกลับเมือได้สู่อ้อมกอดพ่อแม่ ลูกหลาน น่าสงสารที่สุดท่านผู้ชมเอ้ย สนีเห็นแล้วสนีแบบเป็นคนขี้สงสารเนาะ เห็นหลานน้องเสือน้อยก็ยังน้อยๆ นะ น้องอาเนย น้องแก้มบุ๋ม โอ้ย เห็นแล้วน้ำตาอยากออก สนีเป็นคนสงสาร เห็นผู้ใดก็สงสารไปเบิดท่านผู้ชมเอ้ย ตัวเองลำบากก็อย่ามัน คะแนนลูกหลานแบบพ่อแม่สบายเนาะ แนวคิดตัวเองเป็นคนแบบนั้นแหละท่านผู้ชม ก็สิเป็นเซเว่นเนาะ เซเว่นอยู่ใกล้กับบ่อนเฮาเฮ็ดงาน ก็เลยสนีเข้าไปซื้อกาแฟในเซเว่นนั่นแหละท่านผู้ชม อันนี้พี่ที่เฮ็ดงานนำกันเนาะ ตอนนี้สนีก็ขึ้นมาตัดกล่องเนาะ ตัดกล่องเตรียมไปขายของท่านผู้ชม ตัดกล่องไว้เพื่อวันเสาร์อาทิตย์นำ มื้อนี้ก็ตัดไว้หลายเติบท่านผู้ชม ตัดกล่องโฟม <coughs> เพิ่นสิไว้ใส่เต้าหู้ พลังมาเพียบ ได้กำลังใจจากแม่ใหญ่จื้น พ่อใหญ่จ่อยท่านผู้ชม เฒ่าแก่เพิ่นก็ดีท่านผู้ชมเอ้ย ดี ดีมีน้ำใจ เฮากะ มื้อนี้สนีตัดหลายเด้อมื้อนี้ท่านผู้ชม ตัดประมาณสามถุงใหญ่ เพื่อสิแล้วก็อีกเฮิงเติบเนาะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนท่านผู้ชม ตื่นมารอบนี้อากาศฮ้อนแฮง บ่อนสนีมานั่งแฮ่งบ่มีลมเลย แฮ่งบ่มีลมเข้าเลยท่านผู้ชม สานีสิตัดเป็นรูแบบนี้แหละท่านผู้ชม อันนี้สิเป็นงานของสานีท่านผู้ชม มาตัดกล่องตัดหยังแล้วก็จั่งลงไปขายของซอยเพิ่นอยู่ข้างล่างเนาะ อันนี้สิเป็นหน้าที่ของสานี สานีขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่มอบให้เนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ที่ว่าเบิ่งแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ เบิ่งจนจบ ให้สานีมีรายได้เนาะ สานีก็ขอขอบคุณหลายๆ คลิปนี้สานีก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าแหน่เด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ กล่าวคำว่า สบายดี ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่มอบให้สานี ขอบคุณหลายๆ เนาะ